เรามาถึงแล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งของจังหวัดสระบุรีนั่นคือตลาดหัวปีหลายคนรู้จักครับตลาดหัวปีมีอะไรมั่ง 1. อาหารอร่อยของฝากเด็ดสมุนไพรเยี่ยมต้นไม้เยอะแยะเลยมีความน่าสนใจอยู่เยอะวันนี้เรามาดูกันว่าตลาดหัวปีหลังโควิดจะเป็นไงกันบ้างเชิญด้านในเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศทั่วๆไปของความเป็นตลาดหัวปีมาตรฐานชาได้แน่ๆอยู่แล้วมาตรฐานชามีเครื่องวัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์มีให้ลงชื่อลงอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดสำคัญในที่นี้กันว่าเป็นยังไงอ้าวนี่แล้ว ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับความสำคัญอีกที่หนึ่งของที่นี่ นี่ครับคนสำคัญของตลาดหัวปี เป็นโลโก้ของตลาดหัวปีเลยครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ
นี่น้องชายมันชื่ออะไรเนี่ยน้องชายเนี่ย
น้องพบ อันนี้น้องหัวปีค่ะ
น้องผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้น้องผู้หญิงค่ะน้องผู้หญิงค่ะ
น้องผู้หญิงเหรอ แล้วคนนั้นแม่เขาเหรอ
คนนั้นพี่สาวค่ะชื่อน้ำว้า
อ๋อนั่นพี่สาวเหมือนกัน นะคนนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่อหัวปีค่ะ
คุณหัวปี
อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้เขากินได้ใช่ไหม
นี่ ให้เขากินได้เลยค่ะ
ลูกสาว
<laughs> ทักทายก่อนทักทายก่อน
ทำไมสนใจอีก
เอาใบให้เขา
อิ่มที่ท่าอิ่มที่ท่า
เอาวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะอันนี้จะเป็นของโปรดค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เขาอายุเท่าไหร่นี่
อันนี้7 เดือนค่ะ
7 เดือนแล้วคุณนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ คนนู้นน่าจะ2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่น้องตลาดเราตอนนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวเราเดินไปดูตลาดกันหน่อย
ก็ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงให้พร้อมที่สุดสำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ก็พอมาถึงเนี่ยค่ะก็ตรงจุดบริการเนี่ยค่ะที่นี่ได้รับรองมาตรฐานชานะคะสำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ผมเอ็กซเรย์แล้วนะ
ใช่ค่ะสแกน
ของผม 86.4 อ๋อ 36.4 โอเคจัดไปแล้วก็ล้างมือสักนิดนึง
36.4 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ล้างด้วยเจลแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเราโทรศัพท์มาแล้วก็สแกนเช็คอินให้หน่อยค่ะ
อ่ะผมสแกนซะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอ้ยสแกนรอไม่ต้องเข้ามาใกล้
สแกนข้อมูลนะคะของการท่องเที่ยวพื้นที่เราค่ะ
เดี๋ยวนะ สแกนอ้าวเครื่องมือสแกนหายลาว ไทยชนะเรียบร้อย
ใช่ค่ะพอสแกนเรียบร้อยแล้วก็เข้าพื้นที่ตลาดได้อย่าง
ผมชนะแล้ว ปลอดภัย
มั่นใจปลอดภัยค่ะ
นะครับผม นี่ของเด็ดเลยพี่น้องได้ทราบว่านี่ของอร่อยของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้รับใครมาหรือหาได้ที่ไหน
อยู่ในตลาดเราตัดสดๆเลย
ตาสดๆเลย
สิ่งที่พิเศษที่นี่ก็คือไม่ใช่แค่ซื้อในกระจาดแบบนี้อยากจะได้ตรงไหน เอาหน่อนี้หน่อนี้
เอาไปชี้ได้เลยเนาะ
สั่งตัดได้เลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมไปดูแล้วตัดให้ดู
ชี้สั่งตัดได้เลยค่ะ
รวมทั้งหน่อ
หน่อไม้ดองด้วยค่ะ
ไม้ดองด้วยเนาะ แล้วอันนี้
แล้วก็จะมีผักสดปลอดภัย
อีกกล้วยในหวีเท่าไหร่
กล้วย3 5 3 หวี100
เดี๋ยวจัดเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจัด
ก็จะมีผักปลอดภัยแล้วก็มีพืชผักสมุนไพรอะไรอย่าง
ไอ้พวกนี้ปลูกที่ไหน
อันนี้จะเป็นแปลงเกษตรของเราเป็นผักปลอดภัยเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นคอสกรอบมากค่ะ
เหรอ
กรอบนานเป็นสัปดาห์เป็นผักปลูกดินลักษณะพิเศษก็คือไม่ใช่ผักไฮโด
เอาเหรอ
ใช่ค่ะปลูกดินทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ นี่ก่อนไป
เดี๋ยวไอ้อย่างนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือพืชสมุนไพรมีรสหวานนะคะขับลมอยากให้ดมนิดนึง
กินจะกินได้เลยไหมเนี่ย
ค่ะแล้วก็ทานได้เลยจะรสหวานๆหน่อยๆค่ะแล้วก็เราใช้เป็นเครื่องแนมอย่างเราทานลาบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชงชาช่วยขับลม
ทำชาได้ด้วย
ทำชาได้ด้วยค่ะดอกสวยมากค่ะดอกสีเหลืองทอง
บรรยากาศดีบรรยากาศดีอร่อยชาอร่อยเดี๋ยวก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอเราเดินเข้ามาข้างในเนี่ยไอ้ตะกร้านี่มีไว้ทำไมกัน
ค่ะ ตะกร้านี่ปกติเราเอาไว้บริการให้นักท่องเที่ยวหิ้วไปเดินช็อปในตลาดกันค่ะบริการฟรีค่ะ
อ่ะ เนี่ยตะกร้าพวกนี้ใช่ไหมพี่น้อง
ใช่ค่ะหยิบมาได้เลยค่ะ
นี่ผม
ค่ะ
เอาไปคนละใบ
คนละใบนี่แหละค่ะ
ผมถือใบเล็กพี่น้องถือใบใหญ่
อย่างเงี้ยค่ะคือนักท่องเที่ยวก็สามารถถือตะกร้าไปเดินช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะก็
แฟร์ เราไม่ต้องใช้ถุงเลย
ใช่ค่ะเราซื้อสินค้าใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้า
ปกติซื้อ10 ล้านต้องใช้ถุงหิ้ว10 ใบอันนี้เราซื้อ10 ล้านพอออกมาจะได้ถุงใบเดียวกลับบ้านเป็นกระบวนการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมลดการใช้ถุงซ้อน
ที่ผมเคยมาพอมาถึงหน้าบ้านนี่จะมีน้องๆเขาช่วยยกของไปใส่รถด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตอนกลับซื้อเยอะไปส่งถึงรถเลยค่ะและด้านนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าค่ะที่
โอ้ยังเยี่ยมเหมือนเดิม
เป็นผ้าพื้นเมืองของเราค่ะ
ครับผม แล้วก็นี่เป็นสมุน
นี่ ต้นผักสมุนไพรทั้งหลายใช่ค่ะ
ผักสมุนไพรที่มีคุณค่าทั้งหลายแหล่
ใช่ค่ะก็ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมสมุนไพรใหญ่ที่สุดในภาคกลางเราเลยค่ะ
เดี๋ยว ตรงนี้มันร่มดีพี่น้องเดี๋ยวถามนิดนึง
ใช่ค่ะ จ้ะ
ที่ผ่านมาตอนนี้
ค่ะ
โควิดมันหนักๆเนี่ยเราปรับตัวยังไงกันของที่นี่
ก็ ทำหลายทางนะคะถ้าเป็นในเรื่องของบุคลากรคือคนในพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ ครับผมครับ
ปัญหาสถานการณ์โควิดเนี่ยก็แวดล้อมเราเหมือนกันเป็นปัญหาที่กระทบทั่วถึง
ครับ
ก็มีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเช่น การดูแลสุขภาพหรือแม้แต่เป็นแล้วก็ใช้สมุนไพรในพื้นที่ในการรักษาตัวเองดูแลตัวเองนะนี่คือเรื่องของบุคลากรในพื้นที่ของเรา
โควิดครั้งนี้สอนให้เรารู้จักคุณค่าสมุนไพรมากขึ้นถูกไหม
มากกลับมานึกถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากสมุนไพรที่เราบอกว่าเห็นมันเกลื่อนกลาดเต็มหมดบางทีเราไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เราก็ไม่เห็นคุณค่าแต่วันที่สถานการณ์
ครับ ดีแล้ว
โรคระบาดมาเนี่ยเรามีโอกาสได้ใช้สมุนไพรที่หลากหลาย
ครับ
และเห็นผลจริงในเรื่องกระบวนการรักษาการดูแลสุขภาพของชุมชนเราเราก็เลยแบบพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรามีแนวทางในการที่จะพัฒนา
เยี่ยมเลย
กระบวนการดำรงชีวิตรวมถึงการทำด้านการท่องเที่ยวของเราด้วย
อ่ะพวกนี้พี่จำหน่ายหรือว่าปลูกโชว์เฉยๆ
ใช่ค่ะ จำหน่ายหมดเลยค่ะอันนี้ใช่ค่ะอันนี้แก้วสารพัดนึก
จำหน่ายหมด
อันนี้
เดี๋ยว
นี่แก้วสารพัดนึกแสงเงินแสงทอง
ที่ผมถามพี่อ่ะ
จ้ะ
ไอ้ต้นไม้มงคลประจำวันดอกไม้มงคลประจำวัน
ค่ะ
เรามีขายทั้งหมดไหมที่นี่
มีทั้งหมดเลยค่ะอยากจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดอะไรแบบนี้ค่ะก็สั่งซื้อจากที่เราได้หรือมาดูได้ค่ะ
เดี๋ยว ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในนี้
ในตรงนี้จะเป็นบริเวณร้านอาหารที่ จะเปิดบริการในช่วงรันระบบกันอยู่ตอนนี้นะคะอ๋อนี่
นี่เดี๋ยว
ค่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไร
อันนี้คือ
เห็นคุยนัก
เป็นพรีเซนเตอร์ในระยะนี้เลยค่ะก็เป็นจริงๆคือทองม้วนทานตะวันเป็นทองม้วนทำจากเมล็ดทานตะวันอยากให้ได้ลองชิมจังเลยอร่อยจริงๆนะคะเป็นโอท็อป5ดาวของเราค่ะ นี่
อย่าวางก่อน เหมือนกัน
นี่อยากให้ได้ลองชิมนี่ดูบรรจุภัณฑ์ก่อนนะคะกินไม่หมดก็เอาฝาปิดไว้ได้เปิด
มันคือ
ทองม้วนทำจากเมล็ดทานตะวัน
นี่คือทองม้วน ขออนุญาตเปิดหน้ากากนะครับ
ค่ะ
หอมหอม
ทองม้วนทำจากเมล็ดทานตะวันเดี๋ยวเราชิมก่อนค่ะ
นอกจากทานตะวันแล้วมีอะไรหรือเปล่า
<laughs> ส่วนพิเศษก็จะมีน้องกันอยู่ในนี้ด้วยค่ะ <laughs> เป็นสมุนไพร แบบว่า
ให้น้องผมชิมหน่อยน้องสาวชิม
อยากให้ได้ลองชิม
น้องสาวชิม มันชาๆด้วย
อันนี้มีน้องกันด้วย ค่ะ
หอมกะทิ
หอมกะทิหอมทานตะวันแล้วก็บวกความนัว เข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะหวานน้อยค่ะ
หวานน้อยหวานน้อย นี่เริ่มเพลินแล้วนะ
อันนี้จะเป็นโอท็อป5ดาวของเราค่ะ
ที่เรียกทองม้วน
ทองม้วนทานตะวันบวกน้องกัน
อ่าฮะ
ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น signature ของตลาดหัวปลีเลยค่ะต้องบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าขึ้นชื่อของเราเป็นโอท็อป5ดาวเป็น10
ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิด
ปีมาแล้วนะคะ ค่ะมีมาตรฐานอย.มผช.ฮาลาลนะคะ
คุกกี้
ก็คือใช่ค่ะมีขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะก็เป็นชิ้นเล็กๆเราก็เปิดเนี่ยออกมาแล้วก็สามารถชิมได้เลยแล้วก็เก็บนานนะคะ
เหมือนเดิม ไอ้นี่เราขายเท่าไหร่
อันนี้ราคาอยู่ที่69 บาทค่ะ
ไอ้นี่
59 บาทค่ะ
59 69 บาท
ใช่ค่ะก็ส่งทางไปรษณีย์ได้หรือมาซื้อมาอุดหนุนเราที่นี่ได้เลยค่ะ
แล้วแบบนี้
อันนี้49 บาทค่ะมีขายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปด้วย
ส่งไปรษณีย์ช้าวันเสาร์ขับรถเพียงแค่ชั่วโมง 15 นาทีมาเที่ยวเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ทานใหม่ๆร้อนๆเลย
อย่างนั้นเลยไป
โซนข้างนอกนี่ก็จะเป็นโซนโคกหนองนาโมเดลนะคะค่ะ
ที่นี่ปิดไปสักอาทิตย์เดียวทำไม
<laughs>
ญาติผมมาขึ้นเต็มไปหมดเพราะอะไร
คือฤดูฝนนะคะหญ้าจะเยอะนะคะแล้วก็ตัวนี้เราจะเห็นว่าเขียวร่มรื่นเนื่องจากว่าจะอุดมไปด้วยทั้งพืชพันธุ์ที่เราปลูกนะคะพืชพันธุ์สมุนไพรแล้วก็ด้วยพื้นที่ปลูกนะคะก็จะเป็นหลากหลายก็จะแน่นไปด้วยพืชพันธุ์นะคะ
นี่ไอ้นี่ดีกว่า
ค่ะ
พระเอกผมไปไหนผมจะหาหน่อสักหน่อหนึ่ง
อ๋อหน่อไม้เหรอคะเดี๋ยวต้องไปกอข้างหน้าค่ะ
เป็นครั้งแรกที่จะได้กินหน่อไม้สดๆจากโคนต้น
เดี๋ยวส่งให้พี่ลองดมนะคะว่าหอมแค่ไหน
เดี๋ยวผมจะส่งให้
หน่อไม้สดนี่หอมมาก
พี่เบิ้มเอาไปกินด้วย
พี่คะลองดมหน่อไม้สดนี่จะหอมมาก
เออว่ะ
หอมหอมหวานเลยแล้วหน่อไม้หวานเนี่ยนะคะตัดกองวางไว้เนี่ยมดขึ้นเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะคะ
อุ้ยเหรอ น้ำนี่น้ำอะไรน้ำเขาเหรอ
น้ำของตัวหน่อไม้เองค่ะ ลืมบอกไปถ้าเรามาพักที่นี่เรามีทำกิจกรรมกินน้ำไผ่สลายนิ่ว
น้ำไผ่สไลนิ้ว
น้ำไผ่สลายนิ่วก็คือเนี่ยค่ะกิ่งไผ่แบบนี้ค่ะ เราจะโน้มลงมาแล้วเราก็สวมถุงเราจะแจกถุงยางคนละ1ชุดถุงร้อนกับยาง1เส้นพอเราตัดปลายปุ๊บสวมถุงมัดยางไว้แล้วก็โน้มกิ่งลงกลางคืนเนี่ยน้ำจะหยดติ้ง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 เช้ามาได้น้ำเป็นลิตร
เอ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของไผ่เขาบอกว่ากินน้ำไผ่สลายนี่เพราะว่ามีค่าเป็นกรดอ่อนๆเนี่ยค่ะ
ไอเนี่ยพอตัดแล้ว
จ้ะ
ขายเป็นโลโลละ
โลละ40 บาท3 โล 100
โล40 บาท3 โล 100อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
บนนี้พี่น้องมีเห็นว่ามีกาแฟเอ่ย
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรนะเมื่อกี้บอกพิซซ่า
มีกาแฟพิซซ่าสเต็ก ค่ะเครื่องดื่ม
บนนี้สั่งได้ เพราะฉะนั้น
นานาชนิด
ตลาดหัวปีเราไม่ใช่มีแต่อาหารพื้นถิ่น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงข้าวขาหมูอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรายังมีขนมจีนน้ำพริกน้ำยาทั่วๆไปและสำคัญอาหารยุโรปก็มีด้วย
แต่ ค่ะ มีอาหารที่
นะครับ
เป็นแบบว่าสำหรับบริการเด็กๆก็มีนะคะ
นี่ใช่ไหม มีอะไรนี่อะไรวะ
อันนี้เป็นสเต็กค่ะสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะเราจะเสิร์ฟคู่กับฟักทอง
สเต็ก
butternut ที่เราปลูกเอง
เอาฟักทองเราเองด้วย
ฟักทอง butternut เนื้อแน่นหวานมันทานได้ทั้งเปลือกเป็นฟักทอง
เนี่ยเชื่อ
butternut อบชีสค่ะ
นี่วันนั้นกินอย่างนี้เด็ดมากเด็ด
พิซซ่าพิซซ่าค่ะอันนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นร้านกาแฟนะปกตินี่เราเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงโควิด
ก็ตอนนี้ปิด
ปิดไว้ก่อน
ค่ะปิดไว้ก่อนค่ะ
นะครับ
แล้วก็คือช่วงตรงนี้ค่ะเวลาที่มาใช้บริการนะคะอยากจะเดินตามธรรมชาติที่ร่มรื่นหรืออยากจะเข้ามานั่งห้องแอร์เย็นๆก็ได้
ก็ได้
ค่ะ
กาแฟที่นี่อะไรเด็ดครับพี่
ครับที่นี่ก็จะเป็นกาแฟรสเข้มครับ เป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ครับ
เอสเปรสโซ่เย็นสักที่หนึ่งผมขอสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวผมมารับเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยแต่เข้มข้นเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับครับยินดีครับ
ก็บริเวณพื้นที่ก็จะร่มรื่นนะคะเราสามารถเดินพักผ่อนนะคะแล้วก็ ทำกิจกรรม ครอบครัวที่นี่ได้ค่ะ
อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเรามาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
จุดถือว่ากองทัพเดินด้วยท้อง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เข้ามาข้างหน้ามีร้านขายของในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าส้มตำขนมจีนอาหารเบาๆ
ใช่ค่ะ
แล้วพอพ้นมาก็จะเป็นสเต็กอาหารยุโรปทางซ้ายมือพร้อมด้วยกาแฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอมาตรงนี้คืออะไรพี่น้อง
ตรงนี้จะเป็นอาคารรวมสินค้าชุมชนมีตั้งแต่ผักสด
ของกิน
ขนมของฝากอาหารไทยแล้วก็ขนมไทยต่างๆที่ปรุงสดใหม่กว่า100ร้านค้า
แอบบอกหมูทุบอร่อยมาก
หมูทุบอร่อยหมูเส้นกรอบอร่อย
แหนม
แหนมตุ้มแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นขนมไทยนี่ก็จะเป็นข้าวเม่าทอด
ใช่
ข้าวเม่าทอดข้าวเม่าคลุกมะพร้าวมีหลากหลายมาก
หลายๆอย่าง
ทอดมันหัวปีค่ะ
นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
ความแปลกใหม่ความอลังการจะพบได้หลังจากวันที่
วันที่ 24 กันยายนนี้นะคะก็จะเต็มพื้นที่ลูกค้าที่อยากจะมาท่องเที่ยวตลาดหัวปีนะคะนอกจากธรรมชาติร่มรื่นมีอาหารอร่อยมีชุมชนพร้อมต้อนรับแล้วก็ที่สำคัญเรามีจุดเช็คอินเยอะไปหมดเลยได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วย
24 โอเค ได้ครับผม หลังจากที่ผมได้เดินชมตลาดหัวปีวันนี้แล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าตลาดหัวปีหลังจากที่ปิดโควิดไป แล้วตอนนี้เขามีการเตรียมพร้อมพอจะเปิดเนี่ยมีความสมบูรณ์ขนาดไหนและพร้อมนักเที่ยวได้ขนาดไหนพี่น้องยังไงครับ24นี้
คือ 24 นี้ต้องบอกว่าเปิดเต็มพื้นที่เต็มรูปแบบทั้งหมดร้านค้าชุมชนกว่า100ร้านค้าแล้วก็ความสวยงามของพื้นที่ 100% ค่ะ
นี่คือทั้งหมดของตลาดหัวปี24 กันยานี้จะเจอตลาดหัวปีที่มากกว่าที่ท่านคิดมาให้ได้นะครับกับเซียนเที่ยวครับ